อันนี้ก็จะเป็นเบญจมาศนะคะ เบญจมาศสีชมพู ชมพูม่วง ชมพูม่วงอ่อนๆนะคะ เป็นเบญจมาศตัดดอกบูชาพระทั่วไปนะคะ แล้วก็จะเป็นเบญจมาศจิ๋ว เบญจมาศแคะนะคะ ดูนะคะ เขาจะต่างกัน ทั้งดอกทั้งใบ เบญจมาศแคะเนี่ย ดอกเขาจะเล็กกว่า กลีบเขาจะละเอียดกว่า แล้วก็ มีใบสีเขียวเข้มกว่านะคะ แต่โดยรวมแล้วก็เหมือนกัน เบญจมาศเนี่ยทานได้นะคะ เอาไปจัดดอกไม้เอาไปจัด แจกันดอกไม้ หรือเอาไปประดับอาหารได้นะคะ แล้วก็ถ้า เอาไปตากแดดทำชาก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ดอกเยอะมากเลยนะคะ นี่มี2กิ่งเลย คิดว่าใช้วิธีปักชำมากกว่านะคะ อันนี้ไม่ได้เพาะต้นมั้งคะ แต่รากก็เต็มนะ ด้วยความที่ต้นใหญ่เนี่ยเขา จะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ อาจจะไม่ค่อยชอบบางท่านอาจจะไม่ชอบ เมื่อเวลาไปปักแจกันเนี่ย พอเราปักแจกันแช่น้ำเนี่ย น้ำก็จะเน่าใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราใช้ปักแจกันแช่น้ำประดับบ้านหรือบูชาพระเนี่ย เราก็หมั่นล้างเลยนะคะ ล้างทุกวันได้ยิ่งดีค่ะ เมื่อเขาจะได้ออกแล้วก็จะได้ไม่เน่าเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นจิ๋วนะ ก็ ต้นดูสมบูรณ์แข็งแรงนะ แต่ว่ายังไม่เห็นรากเขาเหมือนเขาปักชำใหม่ เพิ่งรดน้ำนะคะ ก็ไม่เหี่ยวเลย ดูดิคะ ดอกเขาจะจิ๋วๆ ต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ ดอกเขา แต่สวยและน่ารักทั้งสองดอกเลยนะคะ ทั้งสองต้นเลย ช่วงนี้หน้าหนาวก็จะเยอะนะคะ เราเลือกสีเหลืองค่ะ เพราะว่าสีอื่นเนี่ย สีมันแอบน่ากลัวหน่อยนึง เข้าใจนะคะ เบญจมาศจะมีสีหลายๆสี บางทีก็จะเป็นแดงเลือดหมู สีม่วงเข้ม เราก็เลยแบบเลือกสีอ่อนๆอย่างนี้มาดีกว่า การเจริญเติบโตของเขานะคะ ถ้าเมื่อมีดอกแล้วดอกเขาออกแล้วก็ต้องตัดทิ้งนะคะ เมื่อดอกหมดแล้วหมดฤดูแล้วก็ต้องตัดแต่งต้นนะคะ แล้วก็บำรุงปุ๋ยสูตรเสมอ รอให้ถึงฤดูเขาก็ให้เขาออกดอกตามธรรมชาตินะคะ แต่ถ้าไม่อยากให้ออกดอกตามธรรมชาติช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ย เราก็ต้องใส่ปุ๋ยเร่งดอกนะคะ แต่ทางที่ดีเนี่ย เมื่อเราตัดดอกหมดแล้วเนี่ย ดอกเขาหมดแล้วเนี่ย เราก็ตัดเพื่อจะพักต้นดีกว่า เราจะได้เจริญเติบโตได้นาน ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าให้เขามีดอกตลอดเนี่ย ต้นก็จะโทรม ใช้เวลา ถ้าจริงๆอ่ะ ก็คือไม่นานเดี๋ยวเขาก็ตายนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราก็มาลงกระถางเหมือนกัน เดี๋ยวหากระถางให้สวยมาลงนะคะ สวยมากเลยค่ะ ชอบ ส่วนมากเราจะเห็นแต่สีขาวเนาะ สีขาวกับสีเหลืองเนาะ สีนี้ไม่ค่อยเห็น ก็เห็นนะแต่นานๆที จริงๆเสน่ห์ของเบญจมาศเนี่ย เขามีเสน่ห์จริงๆเนาะ อันนี้ก็คือจิ๋วๆมากเลยค่ะ ใบแข็งนะอันนี้ ถ้ามีเยอะๆนี่คงร้อยพวงมาลัยได้นะคะ อย่างนี้ นะคะ งั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ลองไปหาดูค่ะ หน้าหนาวแล้วดอกไม้เมืองหนาว ดอกไม้ฤดูหนาวเยอะมาก ก็ลองไปหาตามร้านต้นไม้นะคะ ซอยพระเงิน สวนจตุจักร แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ สนามหลวง2หรือเปล่า ก็จะมีนะคะ บางใหญ่ ลองไปตามหาดู แถวบ้านเราก็จะสะดวกแถวนี้นะคะ แถวกีบหมู แถวจตุจักรมีนบุรี ก็เท่านี้ก็โอเคแล้วก็ไม่ไปหาที่ไหนแล้วค่ะ เพราะว่าเปลืองน้ำมัน <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ